วันนี้เราจะมาทำต้มยำข้อไก่กันนะคะ ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ ข้อไก่ หัวหอม ตะไคร้ ข่า ต้นหอม น้ำตาล ใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง พริก มะเขือเทศ น้ำปลา คนอร์ต้มยำ มะขามเปียกนะคะ หั่นข่าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่ต้องเอาหนามากนะคะข่า หั่นมะเขือเทศนะคะ ต่อไปก็มาโขลกพริกนะคะ พริกก็ขึ้นอยู่แต่ว่าใครจะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ เทน้ำใส่ลงไปในกระทะนะคะ เมื่อเทน้ำใส่ลงไปนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ให้เดือดนะคะ จากนั้นเราถึงจะมาใส่ตะไคร้แล้วก็ข่าลงไปนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ ตั้งทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ จากนั้นก็ตักข้อเมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ตักข้อไก่ลงไปนะคะ ใส่ใบมะกรูดข่าตะไคร้ลงไปก็เพื่อดับกลิ่นคาวของไก่นะคะ จากนั้นก็ใส่คนอร์ต้มยำลงไปนะคะ คนให้คนอร์ละลาย จากนั้นก็ปิดฝาหม้อทิ้ง ปิดฝาหม้อทิ้งไว้นะคะ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ข้อไก่เปื่อยค่ะ ใส่หัวหอมลงไปนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่มะขามเปียกลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ เมื่อชิมดูแล้วนะคะ เปรี้ยวพอประมาณแล้ว ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากนะคะ แล้วก็สามารถตักมะขามเปียกออกได้นะคะ ใส่พริกลงไปนะคะ เมื่อใส่พริกลงไปแล้วนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อเรามองด้วยตาเปล่านะคะ ดูแล้วนะคะว่าข้อไก่เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นใส่ใบผักชีฝรั่งลงไปนะคะ ต่อด้วยต้นหอมนะคะ จะใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่แต่ละความชอบของบุคคลนะคะ ว่าชอบใส่ผักเยอะหรือเปล่านะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะคะ รสชาติของน้ำต้มยำนะคะ แล้วขึ้นอยู่แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าจะชอบรสจัดมากแค่ไหนนะคะ ก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะคะ